สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะ เราได้สมาชิกใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าสตังนะคะ แต่ลูกที่ได้ก็คือได้สีของแม่นะคะท่านผู้ชม แม่นี่สิโตน้อยนะคะ แม่นี้จะตัวเล็กมากนะคะ ตัวเล็กที่สุดในบรรดาแม่พันธุ์ที่อยู่ในคอกนะคะ แต่วันนี้นะคะลูกที่ได้นะคะ สมสิบอกว่าตัวหนักนะคะ ตัวนี้ตัวหนักมากนะคะ ลูกตัวหนักแน่น หนักมากนะคะ ตัวนี้คือ ได้ได้โคกนะคะ เป็นลูกผสมนะคะ ลูกผสม บอนะคะ ลูกผสมบอแองโกนะคะ แล้วก็ส้มจะบอกว่าแม่แม่เนี้ยนะคะ อ่าแม่ตัวนี้นะคะ แม่ของเขาเนี่ยจะเป็น ลูกผสมนะคะ ก็คือบอแองโกแล้วก็คารานะคะ จะมีสามอย่างนะคะ แม่นี้นะคะ เนี่ยแม่ของตัวเนี้ยนะคะ อินแม่น้ำเชื่อมนะคะ อันนี้ลูกที่ได้จากเจ้าสตางค์นะคะท่านผู้ชมดูเนื้อตัวนะคะ ตัวนี้เพิ่งจะออกมาได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ อากาศร้อนนะคะ เลี่ยไปเลี่ยมากแกสีแห้งไว้นะคะ ตอนนี้นะคะก็คืออ่าให้เด็กๆนะคะ ตอนนี้ทรงสมจับลูกแพะนะคะ กินนมแม่แล้วพับมาแข้งขายาวเกินมันก็จะเถอะทะเถอะทะแน่นะคะ น้องก็สิล่มนะคะน้องเพิ่งสิออกมา ไงลูกนะคะ มาที่นี่นะคะเฮาก็สิมาว่ากันในเรื่องของ แม่แพะนะคะ หลังจากคลอดลูกแล้วนะคะ สิ่งที่คนเลี้ยงต้องเช็คนะคะ เนาะให้ความสำคัญมากๆนะคะอย่างตัวอย่างสมสีแลกเปลี่ยนของสมสมนะคะสิเป็นในเรื่องของ น้ำนมแม่นะคะ น้ำนมแม่นะคะ เวลาแพะคลอดลูกนะคะสมสิเช็คก่อนว่าลูกแพะ ดูดนมหรือเปล่านะคะ ลูกแพะดูดนมไหมนะคะ ต้องมาเบิ่งหัวนมก่อนนะคะว่าเขาดูดนมหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ดูดเราก็ต้องเช็คว่าเอ๊ะ ดูดออกมาแล้วมีน้ำนมออกมาด้วยไหมถ้าไม่มีมันตันนะคะ กรณีมันตันนะคะ อ่าน้องสมกับสีใส่เป็นเข็มนะคะ เข็มที่จุ่มแอลกอฮอล์นะคะท่านผู้ชม เข็มที่จุ่มแอลกอฮอล์นะคะ มาสะกิดตรงหัวนมนะคะ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันจะมีก้อนไขมันอุดอยู่นะคะ ส้มจะทำวิธีนี้นะคะแล้วค่อยๆบีบคลึงบีบ ให้นมเหลืองไหลออกมานะคะ แล้วก็จับลูกแพะไปกินนมนะคะ เพราะว่านมเหลืองนะคะ นมที่ได้จากแม่เนี่ย เป็นแหล่ง ภูมิต้านทานนะคะ ของลูกแพะแรกเกิดได้เป็นอย่างดีนะคะท่านผู้ชม เป็นสิ่งหนึ่งที่คนเลี้ยงแพะนะคะ ต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะ บางคนนะคะมือใหม่นะคะไม่รู้นะคะ ลูกแพะคลอดออกมาปั๊บบ่ทันได้กินนมด้วยความน่าฮักนะคะจับเช็ดตัวนะคะจับมันไปเช็ดตัวแล้วก็เอานมมาป้อนนะคะนมวัวมาป้อนนะคะ แบบนี้นะคะจะเสี่ยงมากนะคะ ต่อสุขภาพนะคะของลูกแพะนะคะหนึ่งนะคะลูกแพะไม่ได้รับภูมิต้านทานนะคะที่ควรจะได้รับนะคะเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในในท้องแม่เนี่ยมันก็จะมีความปลอดภัยเนาะ มันไม่มีเชื้อโรคอะไรนะคะแต่พอเขาออกมาข้างนอกนะคะสิ่งหนึ่งที่ลูกแพะต้องเผชิญคือเชื้อโรคนะคะดังนั้นมันควรจะได้กินน้ำนมเหลืองนะคะเพื่อที่จะมีภูมิต้านทานนะคะไหนจะอากาศเย็นอากาศร้อนเกินไปนะคะท่านผู้ชม เราก็ต้องดูแลนะคะในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะบางคนเนาะ เอาแพะออกมาแล้วนะคะเอาผ้าขนหนูมาเลยเอาผ้ามาเช็ดเลยให้แห้งนะคะ อย่าทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าการทำแบบนี้นะคะจะทำให้แม่แพะไม่เลี้ยงลูกนะคะเขาจะจำกลิ่นลูกตัวเองไม่ได้นะคะสิ่งที่ถูกต้องนะคะก็คือเราแค่เช็ดนะคะเช็ดพวก สิ่งที่มันไปติดที่จมูกพวกน้ำพวกอะไรอยู่ตาอยู่จมูกออกแค่นั้นก็พอนะคะหลังจากนั้นก็ เอาลูกแพะเนี่ยมาให้แม่เขาเลียนะคะเนาะ แม่เขาสิได้จำกินลูกเขาได้นะคะพอจำกินลูกเขาได้เขาสิเลี้ยงลูกง่ายนะคะมันก็สิบ่เป็นภาระของพวกเรานะคะคนเลี้ยงแพะนะคะเนาะ อ่านี่ก็สิเป็นในเรื่องของ การ สิ่งที่ต้องต้องทำนะคะหลังจากที่แพะคลอดลูกนะคะเรื่องอาหารการกินนะคะส้มก็จะให้เป็นพวกหญ้านะคะหญ้าแล้วก็พวกข้าวโพดซับแล้วก็หัวอาหารนะคะจะให้เขานะคะก้อนเกลือวางนะคะแล้วก็น้ำนะคะน้ำก็ต้องวางนะคะแล้วก็ในเรื่องของการฉีดยานะคะ ส้มก็สำหรับแม่นะคะก็อย่างคลอดมาใหม่นะคะก็จะเป็นออกซิโตซินนะคะกับพวก พวกยาแก้ไขเนี่ยตั้งแต่กับสิ่งแก้ไขนะคะทำเป็นหน้าฝนร่มเย็นๆนะคะ อ่าก็สิเป็นออกซิโตซินนะคะกับพวก ยาบำรุงนะคะก็จะให้เขาไปนะคะเพราะว่าออกซิโตซินจะช่วยในเรื่องขับน้ำคาวปลานะคะแล้วก็ ในเรื่องของแก้อักเสบนะคะบัดที่นี่หลายคนถามว่าน้องส้ม แม่ก็ให้อีกอย่างนึงเด้ แม่เอาแพะไปเลี้ยงแม่ให้พวกกินยาสตรีนะคะกินได้นะคะยาสตรีนะคะที่ใช้ในการ ให้หลังจากที่สตรีคลอดบุตรนะคะตัวนี้ให้ส้มเคยให้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ซีซีนะคะใช้ได้นะคะสำหรับแม่แพะที่คลอดลูกใหม่นะคะถ้าให้ยาสตรีแล้วนะคะไม่ต้องให้ออกซิโตซินนะคะพี่น้อง เนาะบางคนเลี้ยงแพะนะคะฉีดยาบ่เป็นนะคะ แพะคลอดลูกมาใหม่ให้จังได้ละลานะคะมียาสตรีหลังคลอดบุตรนะคะให้กินได้นะคะ สิบถึงสิบห้า ซีซีนะคะ เนาะตัวนี้กะ มันเป็นอีกทางออกนึงนะคะสำหรับคนเลี้ยงแพะที่ฉีดยาให้แพะไม่เป็นนะคะ อ่าเราก็ พอหอมปากหอมคอนะคะแลกเปลี่ยนกันนะคะสำหรับแพะคลอดลูกนะคะ เราต้องทำอะไรบ้างนะคะเป็นคลิปแลกเปลี่ยนนะคะสำหรับ เพื่อนนะคะเพื่อนมิตรสหายที่เลี้ยงแพะอยู่นะคะวิธีที่ส้มเล่าข้างต้นนะคะเป็น ประสบการณ์นะคะที่เราทำแบบนี้นะคะแลกเปลี่ยนกับ พี่น้องเกษตรกรนะคะใครมีวิธีอื่นนะคะที่เออน้องส้มแม่เฮ็ดแบบนี้นะแบบนี้นะกะ แลกเปลี่ยนกันใต้คลิปได้นะคะเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราทำนะคะมันก็อาจจะมีทางออกที่ง่ายกว่าเดิมนะคะที่ดีกว่าเดิมจาก พี่น้องท่านอื่นที่เลี้ยงแพะเหมือนกันนะคะการแลกเปลี่ยนใต้คลิปนะคะสิสามารถให้ ความรู้นะคะสำหรับหลายๆท่านที่เขามาเบิ่งนะคะวิธีการเลี้ยงแพะนะคะ วิธีการ ดูแลแพะหลังคลอดเฮ็ดจังใดแน่นะคะนี่ก็จะเป็นอีกทางออกหนึ่งนะคะที่จะทำให้เรา สามารถมีองค์ความรู้นะคะในเรื่องการเลี้ยงแพะได้นะคะไปเดี๋ยวน้องส้มไปทงหน้าก่อนนะคะเสร็จภารกิจนะคะ ของการดูแลแพะในช่วงภาคบ่ายแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไป ถักหญ้ากับยายเหลือก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ